สวัสดีครับ ผมกุมาร กว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายเลยครับ ไม่มีใครบัญญัติว่ากุมารชอบน้ำแดงหรือน้ำเขียว แต่โดยส่วนตัวแล้วกุมารอย่างผมชอบโปรตีนครับ ถ้ามีใครถวายโปรตีนสักถังสองถัง ผมจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาครับ ย้ำนะครับว่ากุมารไม่ได้ชอบน้ำแดงหรือน้ำเขียว แต่ส่วนตัวผมกุมารชอบโปรตีนครับ กุมารไม่ได้จำเป็นที่ต้องอยู่ในศาลหรือสิ่งต้นไม้ กุมารก็สามารถอยู่ในฟิตเนสได้เช่นกัน กุมารยกเวทได้ไหม ยกได้ครับ แต่เวลายกจะไม่มีคนมาใกล้ๆ เพราะผมคิดว่าเขาอาจจะไม่เห็นผม
ถ้ากุมารกินเวย์โปรตีนนะครับขอดูกล้ามหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห อยาก
กล้ามกุมาร
ไม่อยากจะโชว์ กุมารเบ่งกล้ามดี อันนี้แทบหัก
<laughs> โอ้โห
นี่ครับ
โอ้สุดยอดครับผมเนี่ยฮะ
การเข้าฟิตเนสหรือการออกกำลังกาย มันก็เป็นเรื่องที่ดีของมนุษย์นะครับ ก็อยากจะฝากถามว่าสิทธิของผีสางหรือมวลมนุษย์สามารถอยู่ด้วยกันได้ครับ ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องกลัวครับ กุมารก็ยกเวทได้วิ่งได้เหมือนกันครับ หลายๆคนเวลาเจอผมนี่ก็ไม่ค่อยทักครับ เหมือนโดนบูลลี่เลยนะครับ ก็ทักกันได้นะครับ ผมก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ
อ่าครับผมแล้วปกตินี่ถ้ามีคนเห็นคุณนี่อ่าเขาแบบอ่าจะวิ่งหนีคุณบ่อยไหมครับ
ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งหนี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาพร้อมน้ำแดงและแป้งครับ
กูบอกเลยจำคัดแบบเยอะมากแล้วแป้งนี่เขามาทำอะไรกันครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเขาแบบเป็นพวกรักสุขภาพหรือว่าเป็นพวกรักสังคม เขาชอบเอาแป้งมาปะต้นไม้
อ๋อ
หรือไม่ก็มาถูขาถูตัวผมนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมก็เออ friendly ครับเขาอาจจะมีน้ำใจอยากแต่งให้เราแบบดูเท่ก็เลยเอาแป้งมาทาให้ ส่วนน้ำแดงผมก็ต้องขอบคุณมากที่เอามาให้ แต่ผมก็เบื่อแล้วครับ อยากกินน้ำเขียวมั่ง น้ำแดงไม่ต้องโปรตีนก็ได้
อ่าแล้วการที่เขาเอาแป้งมาถูนี่ครับเขาได้ขอเลขหรือเปล่าครับ
ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาขอเลขหรือเปล่า แต่เขาถูนานมาก ถูจนผมเป็นแผล ถูจนกุมารเป็นแผล ดูดู ดู ถูจนกุมารขี้ใครหลุด
เดี๋ยวแล้วมัน แล้วคุณได้ให้เลขเขาไปบ้างไหมครับเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาขอเลขหรือเปล่า แต่ว่าผมก็เหมือนเขาพูดถึงวันที่นะ ผมก็บอกว่าเลข ยี่สิบเจ็ด สิงหา แล้วเขาบอก อ้อ อ้อ ได้เลขแล้ว ได้เลขแล้ว อะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะ
อ่าครับผมนะฮะ อ่าแล้วสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับผมมีอะไรจะฝากถึงผู้คนที่มาบนบานศาลกล่าวมั้งครับผม
ก็อยากจะบอกว่าน้ำแดงอ่ะ พอพอมั่ง ไม่ต้องเอามาเยอะ เบื่อ เอาน้ำเปล่า น้ำอย่างอื่นก็ได้ บุรงบุหรี่ไม่ต้องเอามา ผมรักสุขภาพ บุหรี่ไม่ต้อง ถวายเวย์โปรตีน เวท บาร์เบล บาร์หุ่นเนี่ย คุณจะได้ในสิ่งที่หวัง บอกเลย ธูปไม่ต้องเอามา เหม็นกินธูปมาก บอกเลย แค่มาวางให้ก็พอ
ครับ อ่าครับผมรับทราบครับฝากถึงพี่น้องทั่วๆกันนะครับผมสำหรับกุมารตอนนี้นะฮะอ่าแค่นี้ครับผม
ก็จบแค่นี้นะครับ ผมต้องไปเข้าฟิตเนสละ เดี๋ยวเสียเวลา
หาย